สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาถัก โครเชต์ลายนูนนะคะ มันจะเป็นเหมือน 3D เนาะ เราจะถักเบื้องต้นนะคะ แล้วเพื่อนๆจะเอาไปต่อยอดทำเป็นหมอนหรือผ้าก็ได้ เราจะใช้ไหมพรมธรรมดานะคะ แล้วก็เข็มเบอร์ 4 ก็คือไหมเล็กไหมใหญ่ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยค่ะ ว่าจะใช้แบบไหน ถ้าเส้นใหญ่เขางานออกมาก็จะชิ้นใหญ่นะคะ เราเริ่มจากคล้องห่วงเป็นวงกลมนะคะ ทำแบบเมจิกริงอะค่ะ จากนั้นก็ให้เราถักโซ่ 3 นะคะ แล้วเราก็ถัก F ธรรมดานะคะ ก็คือพอ1คอลงไปในห่วง 15 ครั้งนะคะ ให้เรานับหลักโซ่แรกเป็นหลักที่1นะคะ แล้วเราก็ทำต่อไปอีก 15F ทั้งหมดจะรวมเป็น 16 หลักนะคะ จากนั้นเราก็จะมาถักรวบ หางที่ยาวๆนี้เราดึงให้ตึงได้นะคะ เพื่อห่วงตรงกลางจะได้เล็กลง ให้เราถักรวบในโซ่หลักของเรานะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ขึ้นโต้ด้วยโซ่ 3 แล้วเราก็ พอ1คอนะคะ ไปในหลักถัดไปเลย จากนั้นก็ต่อด้วยโซ่1นะคะ แล้วเราก็ถักพอ1คอหรือ 1F ในหลักถัดไปนะคะ แล้วก็โซ่1 ถักแบบนี้นะคะ วนไปให้ครบรอบเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นแถวที่2ต่อไปก็ขึ้นโซ่3นะคะ ทีนี้เราจะถัก 4F ในช่องที่ว่างๆนะคะ ก็คือ พอ1คอ4ครั้ง ในช่องว่างรวมกับหลักโซ่ก็จะมีทั้งหมด5หลักนะคะ แบบนี้ หลังจากนั้นนะคะให้เราแทงหัวเข็ม ไปในโซ่ แรกนะคะ เพื่อเราจะควักห่วงนั้นผ่าน โซ่ของเราออกมาเพื่อให้เป็นกลีบดอกค่ะ จากนั้นก็ถักโซ่2นะคะ แล้วในช่องถัดไปเราก็จะทำพอ1คอหรือ 5F 5 ครั้งนะคะ เมื่อครบ5หลักนะคะ ก็ให้เราทำเหมือนเดิมก็คือแทงหัวเข็มไปในหลักแรกนะคะ เพื่อดึงห่วงลอดออกมาทางโซ่ในหลักแรกค่ะ แล้วต่อด้วยโซ่2นะคะ เราจะถักแบบนี้วนไปให้จนครบรอบเลยนะคะ จากนั้นให้เรารวบห่วงกับกลีบดอกแรกนะคะ ก็คือควักด้านหลังเนี่ยค่ะ แล้วก็ควักรวบห่วงออกเข้ามาเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ทั้งหมดกลีบดอกเราจะได้ทั้งหมด 16 กลีบนะคะ แล้วเราก็ถักโซ่3แล้วเราก็มาทำกลีบดอกเหมือนเดิมเลยค่ะ ในช่องว่าง ระหว่างดอก 2 ดอกนะคะ เราจะทำทั้งหมด 4 กลีบดอกนะคะ หลังจากนั้นเราจะถักโซ่ 10 โซ่ค่ะ และเราก็ถักเหมือนเดิมเลยค่ะ ต่อไปอีก4กลีบดอก เราจะถักซ้ำนะคะ ก็คือทุก4ดอกเราจะถัก10โซ่นะคะ มันจะมีทั้งหมด4มุมค่ะ ตามแบบนี้นะคะ 4ดอก แล้วก็10โซ่ แล้วก็4ดอกนะคะ ถักไปจนรอบเลยค่ะ จากนั้นเราก็จับมาลดรวบห่วงนะคะ กับกลีบดอกแรกด้านหลัง ขึ้นต้นโซ่3ค่ะ แถวนี้เราจะถักทั้งหมด3กลีบดอกนะคะ ก็คือเราจะค่อยๆลดจาก4เป็น3เป็น2แล้วก็เป็น1ค่ะ เราจะลดขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ว่าทุกอย่างก็ ถักเหมือนเดิมนะคะ ใน ลักษณะของกลีบดอก เมื่อเราถักครบ3กลีบแล้วนะคะ เราก็จะถักโซ่2นะคะ แล้วเราก็จะถักพอ1คอก็คือ F 6 ครั้งลงไปในโซ่ที่เราถักไว้นะคะ ก็คือในช่องว่างอะค่ะ 6 ครั้งนะคะ F เมื่อครบแล้วนะคะ เราก็ถักโซ่2 แล้วเราก็ต่ออีก 6F ค่ะพอเราเสร็จ 6F นะคะ ทีนี้เราก็จะถักโซ่อีก2นะคะ ก่อนถึงกลีบดอก ก็คือหลังจากกลีบดอกมาเราถักโซ่2 ตรงกลางก็2 ฝั่งนี้ก็ถักโซ่2นะคะ หลังจากนั้นเราก็ถักเหมือนเดิมเลยค่ะ 3 กลีบดอก แล้วก็วนไปจนครบรอบเลยนะคะครบรอบแล้วก็ให้เรามารวบห่วงในกลีบแรกเหมือนเดิม แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็โซ่3แล้วก็ทำกลีบดอกอีก2กลีบในแถวนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ถักโซ่2และเราให้ลง F แรกใน ข้างๆช่องที่ว่างนะคะก่อนถึงหลัก แบบนี้นะคะในช่องข้างๆที่ว่างแล้วเราก็วิ่ง ตามหลักไปเลยค่ะ เมื่อเราวิ่งมานะคะตรงนี้ก็จะได้7หลักนะคะและเราก็จะลงตรงกลางเป็นหลักที่8หลังจากนั้นก็โซ่2ขั้นกลาง แล้วก็ถักลงไปในช่องว่าง1หลัก แล้วก็วิ่งต่อไป อีกทั้งหมด7หลักนะคะรวมด้านข้างด้วย ก็คือเราจะเพิ่มทั้งสองข้างอย่างละ1หลัก แล้วก็ตรงกลาง อย่างละ1หลักแต่เราจะมีโซ่2กั้นตรงกลางนะคะ เมื่อครบรอบแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ โซ่2แล้วเราก็มาลด ในกลีบแรกแถวนี้จะเหลือแค่1กลีบนะคะ เมื่อครบรอบแล้วนะคะ ก็ถักโซ่2รวบห่วงในกลีบแรกนะคะ แล้วเราก็ถักโซ่3ขึ้นไปนะคะ เป็นหลัก ตั้งหลักของเราไว้ เพราะเราจะต้องถักวนกลับมานะคะ อันนี้เราก็เดิน F ปกติได้เลยนะคะ พอไปถึงตรงกลางก็อย่าลืมโซ่2ขั้นกลางนะคะ เมื่อวนมาครบรอบนะคะ ให้เราลดห่วงที่หลักโซ่นะคะ และเราก็จะถักแบบนี้ขึ้นไปอีก2แถวนะคะ ก็เมื่อสิ้นสุดกลีบดอกแล้วเราจะมีทั้งหมด3แถวค่ะ ถักเหมือนเมื่อกี้ค่ะ วนไปแล้วก็พอไปเจอตรงกลาง ก็โซ่2ขั้นกลาง ทำขึ้นไปอีก2แถวนะคะ ชิ้นงานเราเสร็จแล้วก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถทำ เป็น หมอนอิงหรือว่าเป็นผ้าปูโต๊ะ เป็นผ้าปูที่นอนได้เลยนะคะ ด้วยการ ต่อด้านมุมเข้าหากันนะคะ ดึงยืดๆเดี๋ยวเขาก็จะต่อกันได้ หาไหมมาเย็บอะค่ะ เพื่อให้ติดกัน ตอนนี้เขาก็จะแบบยังไม่ได้รีดมันก็เลย ออกจะกระดกกระดกหน่อยๆ แบบนี้นะคะจะสลับสีหรือสีเดียวกันก็ได้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมาก ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ